สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้นะคะเป็นวันแรกที่เราเริ่มการเรียนออนไลน์นะคะ เราก็จะเรียนออนไลน์แบบนี้นะคะไปจนกว่าโรงเรียนจะเปิดวันที่ 14 นะคะเอาละค่ะวันนี้ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ในรายวิชาทัศนศิลป์นะคะ ก็มาพบกับครูเหมือนเดิมนะคะ ในหน่วยแรกนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของความสมดุลค่ะ ความหมายนะคะ ความสมดุลก็คือความเท่ากัน ความเสมอกันของสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบๆตัวเรานี่แหละค่ะทำให้สิ่งเหล่านั้นนะคะ มีความสวยงามนะคะ มีความสมดุลเหล่านั้นแฝงอยู่ในสิ่งเหล่านั้นนะคะนักเรียนลองสังเกตดูซิว่ารอบๆตัวเรานะคะ มีอะไรบ้างที่เป็นความสมดุลค่ะ ภาพแรกที่ครูยกตัวอย่างมาให้นะคะ คือเป็นภาพของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ อันนี้เป็นความสมดุลแบบเท่ากัน เท่ากันยังไงนักเรียนสังเกตดูนะคะ ในสิ่งก่อสร้างของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ ก็จะมีลักษณะคือด้านซ้ายตรงนี้นะคะ มีลักษณะที่เหมือนกันกับด้านขวา ตรงนี้นะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้เราเรียกว่าเป็นความสมดุลในภาพนะคะ ต่อไปนะคะเป็นภาพนกนะคะ อันนี้นกมีความสมดุลตรงไหนก็คือมีลักษณะของขนาดของลำตัวที่เท่ากันนะคะ ทั้งซ้ายและขวามีเงานะคะ ที่เหมือนกันทั้งซ้ายและขวาแบบนี้เราจะเรียกว่าความสมดุลค่ะ นอกจากนี้นะคะนักเรียนเราสังเกตสิ่งที่อยู่รอบๆตัวนักเรียนนะคะ มีอะไรบ้างที่มีความสมดุลแบบนี้นะคะ อย่างเช่นร่างกายของเรานะคะ มีความสมดุลซ้ายขวาที่เท่ากัน มีอะไรอีกไหมคะ ลองนึกดูนะคะที่บ้านนักเรียน หรือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวนักเรียนนะคะ อย่างที่สองก็คือแบบสมดุลไม่เท่ากันค่ะ แบบนี้นะคะก็จะมีลักษณะของ ภาพนี้นะคะที่ครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ครึ่งหนึ่งของภาพนะคะ ด้านซ้ายนะคะ เป็นภาพต้นกระบองเพชรต้นใหญ่ มีภูเขานะคะ มีต้นเล็กนะส่วนด้านขวา นะคะ มีต้นขนาดกลาง ต้นกระบองเพชรขนาดเล็กแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าเป็นความสมดุลที่ไม่เท่ากัน ภาพที่สองนะคะ ครึ่งหนึ่งด้านซ้ายนะคะ มีต้นสนขนาดใหญ่2ต้นนะคะ มีต้นเล็กๆอยู่ไกลๆส่วนด้านขวานะคะ มีลักษณะต้นสนที่เป็นต้นเล็กๆนะคะ มีบ้านหนึ่งหลังแบบนี้ เราเรียกว่าเป็นความสมดุลที่ไม่เท่ากันค่ะ เอาละค่ะในเรื่องของความสมดุลนะคะ ก็คือในเวลาที่เราวาดภาพสักหนึ่งภาพเนี่ยนะคะ นะคะนักเรียนจะให้ภาพของเรานะคะมีความสวยงามนะคะหรือว่ามีความที่น่าสนใจนะคะนักเรียนก็จะใช้เรื่องของความสมดุลเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อย่างเช่นความสมดุลแบบเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้ค่ะนะคะ ลองเลือกดูนะคะว่าอันแรกอย่างเช่นความสมดุลแบบเท่ากันนะนักเรียนจะวาดภาพสักหนึ่งภาพนะคะก็ให้มีด้านซ้ายและด้านขวาที่ เหมือนกัน ตัวอย่างนะคะ อันนี้เราเรียกว่าเป็น ภาพวาดของความสมดุลที่เท่ากันนะคะ รูปผีเสื้อนะคะลักษณะก็คือมีด้านซ้ายและด้านขวาที่เหมือนกันเหมือนกันตรงไหนบ้างดูนะคะขนาดของปีกผีเสื้อทั้งซ้ายทั้งขวาเหมือนกันมีลวดลายที่เหมือนกันนะคะมีการใช้สีระบายเหมือนกันแบบนี้เราเรียกว่าความสมดุลที่เท่ากันนะคะ ภาพที่สองนะคะความสมดุลที่ไม่เท่ากันนะคะนักเรียนสังเกตในภาพนะคะด้านซ้ายนะมีประภาคารนะคะมี ภูเขาส่วนด้านขวาเป็นต้นไม้สองต้นอย่างนี้เราเรียกว่าเป็นความสมดุลที่ไม่เท่ากันค่ะ เอาละค่ะนะคะทีนี้ ภาพที่ครูจะให้นักเรียนวาดนะคะในวันนี้นะคะก็เป็นภาพที่มีความสมดุลเท่ากันคิดว่านักเรียนน่าจะทำได้นะคะความสมดุลที่เท่ากันนะคะบอกไปแล้วว่าก็คือมีลักษณะคือด้านซ้ายและด้านขวาที่เหมือนกันอาจจะมีขนาดที่เท่ากันนะคะหรือว่า ใช้สีที่เหมือนกันนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นในการบ้านนะคะของนักเรียนก็คือให้นักเรียนวาดภาพความสมดุล ที่เท่ากันนะคะหนึ่งภาพนะคะเสร็จแล้วระบายสีให้เรียบร้อยและโพสต์ลงใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะนะคะใครที่เสร็จแล้วนะคะ โดยการที่ให้นักเรียนวาดภาพลงไปในสมุดวาดเขียนนะคะหรือกระดาษ A4 ก็ได้ค่ะนะคะเสร็จแล้วโพสต์ลงใต้คลิปที่ครูจะอัพลงไปในกลุ่มหนองบัวออนไลน์ป .4 5 6 นะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็สั่งงานนักเรียนเรียบร้อยแล้วก็ให้นักเรียนไปปฏิบัติ นะคะ สวัสดีค่ะ